สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลนะครับชาวเส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกันนะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับวันนี้ครับกัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมฟุตบอลนะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันสามคู่นะครับว่าทีมไหนน่าลุ้นทีมไหนน่าเชียร์นะครับก่อนนะครับฝากทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปกัปตันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกัปตันแบล็คเส้นทางฟุตบอลเอาไว้ด้วยนะครับเราจะได้เจอเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับกัปตันเนี่ยจะมีสาระเกี่ยวกับนะครับข้อมูลกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็ทีเด็ดนะครับมาฝากทุกวันนะครับไปเริ่มคู่แรกครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอตาลันตานะครับก็จะเปิดสนามต้อนรับทางด้านสตวมการ์ดนะครับผลงานเจ้าบ้านเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้นาโปลีไปนะครับในศึกฟุตบอลในลีกเนาะนะครับไปสามประตูต่อสองนะครับห้าเกมเนี่ยก็ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยนะครับก็มีเสมอสามแล้วก็แพ้สองนะครับส่วนผลงานในศึกฟุตบอล ยู ซี แอล เนี่ยก็เพิ่งจะแพ้นะครับเรอัลมาดริดนะครับคาบ้านไปนะครับสามประตูต่อสองนะครับส่วนผลงานของผู้มาเยือนนะครับสตวมการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นบอลกระชับมิตรเนาะนะครับสี่เกมนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับแต่ถ้ามาดูผลงานในศึกฟุตบอล ยู ซี แอล เนี่ยถือว่าก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแพ้ไม่ขาดนะครับชนะแพ้ลิวไปนะครับสามประตูสองเองนะครับแล้วก็มีเปิดบ้านชนะคิวน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ครับไปดูนะครับตารางคะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอตาลันต้าเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามนะครับเพราะว่าคะแนนถือว่าดีนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับส่วนทางด้าน ตวมการ์ดเนี่ยโหอยู่ท้ายตารางเลยนะครับอยู่อันดับยี่สิบเก้านะครับมีแค่สามแต้มเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับต้องย้อนกลับไปในศึกโปรแกรมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนัดแรกเนี่ยสตวมการ์ดเนี่ยเสมอกับอตาลันต้าไป สองสอง นะครับแล้วก็อตาลันต้าเนี่ยมาเล่นในบ้านนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ครับผมมองว่านะอตาลันต้าเนี่ยเปิดกำแพงมาค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกือบสองลูกเลยนะครับแล้วผลงานผลงานตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับไม่ได้แบบเออชนะคู่แข่งขาดลอยหรือว่านะครับฟอร์มยอดเยี่ยมอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่านะครับส่วนทางด้านตมการ์ดเนี่ยก็เป็นทีมที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถ้าเราเอาเฉพาะในลีกเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ครับผมยังมองว่าสตอมการ์ดยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองนะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดมาตั้งรับนะครับอ่าแบบ เป็นระบบนะไม่แตกแถวเนี่ยผมมองว่าสู้ได้นะครับวันนี้ครับอตาลันต้าเนี่ยอาจจะเฉือนแค่สองประตูต่อหนึ่งนะครับหรือ สามสอง นะวันนี้ขอเชียร์ที่สตวมการ์ดทีมเยือนนะครับสำหรับคู่สองครับเป็นเจ้าบ้านอย่างขับบูธนะครับจากเปิดสนามต้อนรับทางด้านยูเวนตุสนะครับขับบูธเนี่ยโหต้องบอกว่าผลงานนะครับสิบเกมไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ในศึกฟุตบอล ยูฟ่านะครับพวกเขาเนี่ยสามารถเปิดบ้านชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานไม่ธรรมดาชนะเสมอเซลติก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าได้ด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนผู้มาเยือนนะครับยูเวนตุสเนี่ยนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านเอซีมิลานนะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ได้ฟอร์มโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเสมอนะส่วนผลงานนะครับล่าสุดเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากกองกิจเนี่ยไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอกับเสมอกับ แอสตันวิลล่านะครับนอกบ้านไป ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้นะครับในศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับ ยูเวนตุสดูดีกว่านะครับเพราะว่าอันอยู่อันดับสิบสี่นะครับแล้วก็มีสิบเอ็ดแต้มนะครับส่วนด้านคลับบรูซเนี่ยอยู่อันดับสิบนะครับโอ้วันนี้นะถ้าคลับบรูซชนะเนี่ยนะครับจะมีสิบสามแต้มนะครับจะขึ้นไปอยู่นะครับแถวช่วงเขาเรียกอะไร top สิบนะครับเนาะเพราะว่าผลงานตอนนี้เนี่ยนะครับคลับบรูซเนี่ยไม่ธรรมดาผมว่าวันนี้ นะครับน่าจะมีอะไรแน่นอนนะครับในกอไผ่ <laughs> นะวันนี้ครับผมมองว่านะถึงแม้ว่ายูเวนตุสเนี่ยจะเอาชนะมาสองเกมนะครับเวลาพบกันเนาะแต่ต้องย้อนไป สองพันห้า เลยนะครับแต่ตอนนี้คลับบรูซไม่ใช่ทีมที่ทีมไหนจะเอาสามแต้ม ได้ง่ายนะครับวันนี้เลือกเชียร์คลับบรูซได้เลยนะครับที่ ศูนย์ สอง ห้า นะครับเป็นท่านรองนะเพราะว่าวันนี้ยูเวนตุสน่าจะเป็นท่านต่อนะครับหรือว่าใครชอบบอลบนก็เชียร์ได้นะครับ สำหรับคู่ที่สามนะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเซเวนาซาเวนด้านะครับจากสนามต้อนรับด้านพีบีไอโอเฟนนะครับผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นศึกโปรแกรมฟุตบอลฟุตบอลแชมเปี้ยนนะครับห้าเกมเนี่ยก็มีชนะไปสี่นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็มาดูผลงานในในลีกกับบอลถ้วยเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าสามเกมในลีกเนี่ยไม่ไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ผลงานบอลถ้วยเนี่ยนะครับเพิ่งจะเยือนไปเยือนเอซีมิลานนะครับก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าอยู่ดีดูดีนะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยมีชนะนะครับ อ๋อส่วนใหญ่จะแพ้เนาะนะครับสำหรับทางด้านเซเวน่านะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับพีเดเฟนเนี่ยนะครับผลงานก็ถือว่าไม่ดีนะเพราะว่าเพิ่งจะแพ้สโวเล่ไปนะครับหนึ่ง สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ผลงานในบ้านเนี่ยใช้ได้นะครับสำหรับด้านพีวีเอฟเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผลงานมาถ้าเกิดมาเยือนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีนะครับอ่ะวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้นะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดนะครับส่วนทางด้านนะครับ พี วี เอฟ เนี่ยนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสามนะครับคู่นี้นะครับเวลาพบกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำประตูกันเยอะนะครับเกินสามประตูอ่ะนะครับเพราะว่า ต้องย้อนไปนะครับ สองพันสี่ เนี่ย นะครับวันที่เซเวนด้าเนี่ยเปิดบ้าน เจอกับพีวีเนี่ยนะครับก็ชนะไป สามสอง นะครับแล้วก็พีวีเนี่ยไปเอาชนะในบ้านไป ห้าศูนย์ นะครับคู่นี้ครับผมอยากให้มองบนนะครับอาจจะมีประตูรวมกันถึงสี่ลูกนะครับเพราะว่าเจอเมื่อไหร่เนี่ยโหสกอร์เนี่ยเยอะมากแล้วก็เนี่ยดูอย่างนะครับเกมล่าสุดเนี่ยสเวนด้าเนี่ยเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้เยอะมากนะครับแล้วก็พีวีเหมือนกันนะครับคือยิงคู่แข่งก็ได้อ่าก็เยอะนะครับแล้วก็เสียประตูก็เยอะนะครับคู่นี้ขอมองไปที่บนบนหรือสูงได้เลยนะครับหรือใครชอบนะครับทางด้านเซเวน่าก็เชียร์ได้นะครับน่าจะยันอยู่นะครับอ่าวันนี้ครับ สามทีมน่าเชียร์นะครับก็เป็นทางด้านนะครับอย่างสตวมการ์ดนะครับคาบูธนะครับแล้วก็สเวน่านะครับแต่สเวน่าเนี่ยผมให้เป็นตัวยืนได้เลยนะครับสำหรับสกอร์บนนะครับใครชอบสูงเนี่ยเชียร์ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบเหมือนกัปตันนะครับก็เลือกดูเลือกเชียร์กันได้นะครับวันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลสวัสดีครับ